ดิดิดิสงภคะวาอาลังสัมมาสัมพุโทโธนิชาจรารนิสัมปันโนทุกตโตโลกาวิทูาหาโนตโลปุริพัรมมะสาลาีสัทธาเทวมนุสสานังพุโทโธภคะวาติทวะฆาโงภคะวตาธรรมทันทีท่ถิโกกาลิโก มีปัสสิกโอปันญิกปัจจตังเวทิโอยินยูเฮธิสุปฏิปันโนพัวามโตสาวกสังโกชุปปิปันโนพักกอโตสาวะสังโกญาหิชากปฏิปันโนพักกามโตสาวะสังโก สามีจิตปัติปันโนพระกวาโตสาวกัสสกุลญาติทงังตาลิปุริสัายุขานิอันทาปุริสับคลาอฮสากวาโตสาวกัสสกุลอาหุเนยโยอาหุเนยโตนยตักขิเนโยอันชาลีการะิโย อนุตัลังบุญญักตังโลกัสสาสีเนโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนญาณมณีนพสสรัสศีสาหัสตุธรรมะพุทโธธรรมูสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อาคิธานังว่าตังขันธงสีวะลีจามหาเทเังอาหังหวันธรรมิถุรโตอาหังวันธรรมิชาตุโยอาหังวันธรรมิสัพโตพุทธธรรมะสังฆปูเชนณนมุงพุทธายะพระพุทธไตรลัตธัญญามณีนพลังนสีสะอัตตาจามา พุทธดรมมูสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาธรรมบูชาอังคีทานังระสังกันท์ทีวดีจาอาหาเทลังอาหงวนธรรมมิทุรตโตอาหงวนธรรมมิทาตุโยอาหงวนธรรมมิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชน้ นโูพุทธ,ธายะพระพุทธไตรัตนญาณพระน้นมพพลัสพิสาชิธรรมาพุโทโธธรรมโมสังคโฆยะชาพุทธโมนะพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวะหลังคันถังสีวะีจะมหาเทหลัง อาหันาทานิจุรตโตอาหันทานิสัมปโสพุทธะธรรมะสังฆูเจนิณโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนญาณมณีนพพลสีตาหัสสือธรรมมาพุทโธธรรม,มูสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวะลังกันทังทีก็ดีจะมหาเทลัง,อา,งาลอาหังวันธามิทุลโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมิ อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาก้าโตัภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสามิสุปจิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโก สังขังนะมารพุทธังสลรนังคัจฉามิธรรมสัลระนังคัจฉามิสังขังสลรนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสลรนังคัจฉามิทุติยามปิธรรมสัลระนังคัจฉามิทุติยามปิสังขัง สลานังคัทฐามิตัิยมปิพุทธังสลานังคัทฐามิตทิยามปิธรรมังสลานังคัทฐามิตัิยมปิสังขังสลานังคัทฐามิณมูตตัสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะณมูตตะสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธาเมอิอิเมนามพุทธังโสอิอิโสจังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธังโสอิอิโสจังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศอิ อิเศส,สพุทธาเมอิอิเมนาพุทธสังโสอิอิโสสังพุทธปิติอิตะโจเกสาโลมาทันตานะคาตะโจตะโจทันตาโลมาเกสานะคาสาธุสาธุสาธุ ขอให้น้อมจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับมีบุญร่วมกันทุกประการครอบครัวธรรมบัญญาตการนี้พระภพสอนทิติพรแล้วก็อันัญญาบ้านคุณชัยคุณกบน้องตัวครับสวัสดีสาธุสาธุสาธุ